สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ วิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมาเจอกับนักเรียน ในแบบวัดประเมินผลสมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียน หลังจากที่ชั่วโมงผ่านมาคุณครูได้ให้แบบฝึกไป วันนี้เราจะมาทำการทดสอบกัน ว่า ความสามารถความแข็งแรง และสมรรถนะหรือสมรรถภาพทางร่างกาย ของนักเรียนในแต่ละด้านนั้นอยู่ในระดับใดนะครับ เอาล่ะไปดูกันก่อนวันนี้เราจะปฏิบัติกิจกรรมอะไรบ้างครับ หัวข้อวันนี้ก็คือแบบประเมินผลการทดสอบ สมรรถภาพทางกาย นักเรียนระดับชั้นป สาม นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับไปดูแบบบันทึกก่อน แบบบันทึกผลการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ นะครับนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ น้ำหนักครั้งที่หนึ่งนะครับมีสองครั้งครั้งที่หนึ่งก็คือการทดสอบในวันนี้ ส่วนสูงของนักเรียนเท่าไหร่ นักเรียนก็ มีการ วัดส่วนสูงครั้งที่หนึ่งก็คือในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนวัดและเติมไป ในแบบประเมินนั้น ก็จะมีการประเมินอยู่ทั้งหมด เจ็ดรายการนะครับเจ็ดรายการนะครับทีนี้ในรายการแต่ละรายการนั้นจะทดสอบรายการอะไรเดี๋ยวคุณครูจะให้ไปดูรูปภาพพร้อมจะให้นักเรียนปฏิบัติตาม นะครับในกิจกรรมที่สามารถทำได้ก่อน ส่วนกิจกรรมที่ยังไม่สามารถทำได้หรือยังปฏิบัติไม่ได้ ก็จะให้นักเรียนไปใช้เวลาว่างของนักเรียนทำการทดสอบ หรือไว้เรากลับมาเจอกันที่โรงเรียนเดี๋ยวคุณครูจะทดสอบนะครับโดยเฉพาะสองรายการก็คือวิ่งห้าสิบเมตรและวิ่งกลับตัวสิบเมตรนะครับ เอาละไปดูรายการที่หนึ่งกัน วิ่ง รายการที่หนึ่งก็คือชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักนักเรียนก็อย่าลืมไปชั่งน้ำหนัก นะครับลงในครั้งที่หนึ่งนะครับตามแบบฟอร์มที่อยู่ใน หน้าแรกวัดส่วนสูงก็เพื่อที่จะวัดดูว่า ระดับความสูงของนักเรียนในวัยนี้อยู่ในระดับใดนะครับ และไปปฏิบัติกิจกรรมแรกก็คือวิ่งห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรนั้นนักเรียนยังไม่ต้องปฏิบัติก่อนนะครับนะหรือนักเรียนคนใดสามารถที่จะปฏิบัติได้นักเรียนก็ไปปฏิบัติ ด้วยตนเองนะครับโดยมีเพื่อนมีพี่หรือผู้ปกครองที่สามารถที่จะบันทึก เวลาในการวิ่งของนักเรียนได้ นักเรียนก็สามารถปฏิบัติได้นะครับ ส่วนคนใดที่ยังไม่ปฏิบัติ หรือไม่มีสถานที่ที่จะปฏิบัติก็เว้นไว้ก่อนนะครับ เราจะกลับมาปฏิบัติในเวลาเรียนกันนะครับ และต่อไปวิ่งกลับตัววิ่งกลับตัวเชื่อได้ว่าทุกคนสามารถ วิ่งกลับตัวในพื้นที่ สิบ เมตรนะครับ นักเรียนหาพื้นที่ในในระยะห่างจากจุดสตาร์ทไปยังจุดกลับตัว สิบ เมตร แล้วก็ให้ใคร นะครับที่สามารถจับเวลาได้ หรือนักเรียนจับเวลาเองได้ป สามมีนาฬิกาจับเวลานะครับ ออกสตาร์ทกด สตาร์ทเลยครับ พอกลับมาถึงจุด ที่สตาร์ทหยุดด้วยการกด stop ที่นาฬิกาจับเวลาก็จะอ่านค่าเวลาแล้วใส่ลงไปในแบบฟอร์มนะครับ รายการต่อไปที่จะทำการทดสอบก็คือนั่ง ห่อตัวไปข้างหน้า นั่งห่อตัวไปข้างหน้าเนี่ยจะใช้ ทักษะการนั่งโดยยืดแขน ตึง เท้าตึงแล้วเอาปลายนิ้วเท้าไปแตะปลายนิ้วมือนะครับขอโทษทีครับปลายนิ้วมือไปแตะปลายนิ้วเท้าแล้วจับเวลาว่านักเรียนสามารถแตะโดยที่เท้าเหยียดตึงแขนเหยียดตึงแล้ว ไม่เงยหน้าใช้ระยะเวลากี่วินาทีครับนักเรียนก็สามารถบันทึก ระยะเวลาวินาทีลงไปนะครับแต่จริงๆในแบบฝึกนั้นจะต้องมีการ วัด ในระยะที่นักเรียนสามารถ ยืดแขนไปใน ระยะทางว่าจะได้เซนติเมตรแต่วันนี้คุณครูให้ลองฝึกความอ่อนตัวและทดสอบว่าได้กี่วินาทีนะครับ ต่อไปลุกนั่ง สามสิบ วินาทีจับเวลาตั้งนาฬิกาตั้งนาฬิกานะครับจับเวลา สามสิบ วินาทีนักเรียนสามารถทำได้ กี่ครั้งแล้วไปบันทึกในแบบบันทึก กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือการฝึกระบบการไหลเวียนของโลหิตยืนยกเข่าขึ้นลงหนึ่งนาที นะครับ ยกให้สุดเหยียดตึงนะครับแล้วก็นับว่านักเรียนได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับแล้วไปบันทึกลงในแบบบันทึก ไปรายการต่อไปครับรายการต่อไปเป็นการทดสอบกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับด้วยการดันพื้น นักเรียนสามารถ จับเวลานะครับในระยะเวลา สามสิบ วินาที นะครับใช้ สามสิบ วินาทีว่านักเรียนสามารถดันพื้นได้กี่ครั้งครับ แล้วไปต่อไปครับรายการสุดท้ายเป็นการทดสอบการ ยืนกระโดดไกลซึ่งเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อขานะครับโดยให้นักเรียนขีดเส้นแล้วยืนกระโดดไปข้างหน้า วัดระยะจากจุดที่ ยืนกระโดดไปยังจุดที่ส้นเท้าลง ระยะห่างกี่เซนติเมตรแล้วไปบันทึกนะครับส่วนครั้งที่หนึ่งนั้นคุณครูยังไม่บอกว่า กี่ครั้งจึงจะผ่านได้กี่เซนจึงจะผ่านในวันนี้นะครับไว้ในครั้งต่อไปจะมา แจ้งผลการประเมินในครั้งแรกว่ากี่ครั้งจึงจะผ่านนะครับ กี่เซนติเมตรจึงจะผ่าน นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติ เพื่อทำการทดสอบในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นั้นเป็นการฝึก ประเมินผลครั้งที่หนึ่งในเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกายก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ไปสร้างสุขภาพและอย่าลืมทำการทดสอบความสามารถของตัวเองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ